อยากเห็นเลขของพระอาจารย์นะคะ เพื่อนจะให้มาตัวไหน ลูกศิษย์ก็ได้ไปเอามาให้แล้วนะคะ ก็เป็นย่าหนิงนะคะที่ไปขึ้นแล้วก็จะมาคำนวณนะคะ ว่ามันจะตรงกันไหมเข้ากันไหมนะคะ หลักสิบปล่อยแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะค่ะ ก็ฝากดูคลิปให้สาวปานด้วยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ รับชมนะคะ ด่านแต่ละด่านนะคะ เพื่อให้สาวปานได้มีรายได้นะคะ ค่ะ ก็ฝากด้วยฝากอุดหนุนนะคะ สินค้านะคะปลาแห้งนะคะปลาแห้งนะคะมะขามหวานนะคะ ผ้าครามต่างๆนะคะ แอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0802105848 นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0802105848 นะคะ นี่นะคะเป็นอะไรนะคะ เรียกว่านี่ที่ย่าหนิงตัวผู้ตัวเมียนะคะ ที่บอกว่าถ้าเจอแล้วจะถูกหวยแน่นอนนะเดี๋ยวรอลุ้นนะคะ ว่าจะถูกหรือเปล่านะคะ นี่ก็ซื้อนี่มาให้นะคะ เมจิกนะสีแดงจะได้วงกลมนะคะ ตัวไหนเด็ดตัวไหนเจ๋งนะคะ จะให้เน้นๆนะคะ ไปกันค่ะไปหาย่าหนิงนะคะมาค่ะย่าหนิงสวัสดีค่ะสวัสดียามเช้านะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวยแต่เช้าเลยนะคะ
สวัสดี
ค่ะ ได้ข่าวว่าอ่ะฝากหน่อยนะคะ นี่เขาบอกว่าใส่เสียงไมค์แล้วเสียงย่าหนิงนุ่มอาจารย์ ในวันนี้ย่าหนิงก็จะมาปล่อยเลขเด็ดนะคะ ปล่อยให้นะ เป็นหลักสิบเนาะย่าหนิงเนาะเดี๋ยวให้ย่าหนิงคำนวณนะคะ
จ้ะ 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 จ้ะ
เป็นงวดที่เป็นของรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นี้นะคะไปะเดี๋ยวรอย่าหนิงจะคำนวณสูตรคำนวณของย่าหนิงนะคะ ค่ะ
จ้ะสูตรคำนวณก็ย่าหนิงก็ให้ไปแล้วเนาะตัว
ค่ะ
หน่วยเนาะ
จ้า
ให้หลักหน่วยไปแล้วเมื่อคืนนี่ขำขำ
ใช่
จับผิดใบ
เหรอ
จับผิดใบ FC คอมเมนต์เข้ามา
อือหือ
ยกใหญ่เลยโอ้ยมันจะถึงตัวนั้นบ่เนาะ
จ้า
<laughs>
จ้าโอ้
ไม่เป็นไรค่ะจับผิดใบมันหลายหัวโพด
<laughs> จะผิดใบ
<laughs>
<laughs> มันหลายใบโพดวะ
มันหลายใบแล้วก็เลยจับผิดใบ <laughs> แต่
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราก็เอาไปดูไว้ก่อนนะคะนี่
ใช่ค่ะ จ้ะ
หลักสิบเราคือเมื่อวานนี้ก็ไปเอาหลักสิบ
โอ้สาธุ
<laughs> จ้ะ
จ้ะ
ก็ <coughs> เราก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ในการรับชม ค่ะ
ไม่ได้สนับสนุนในการเล่นพนันนะคะแต่คือการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะเราก็จะมาดูกันนะคะว่าหลักสิบของย่าหนิงที่ย่าหนิงแปลมาได้ตัวไหนนะคะ
จ้ะ
ค่ะคือ มั่นที่แน่ใจนะคะที่มั่นใจที่แน่ใจระหว่างจับมากับของอาจารย์กับของหลวงปู่มาสององค์มาชนกันจะได้9ตัวเดียว
อ๋อ
ส่วนที่เดี๋ยวหนิงปล่อยไปหลัก7อีกตัวนั้นก็คือเป็นเลขน้ำมนต์ ค่ะ ก็เลย เอาวันนี้ให้เป็นหลัก10 9ตัวเดียวเลยนะคะ เอา9ไปลูดเลยหรือว่าเอา9ไปใส่ท้าย
จ้ะ อืม
นะคะ ท้ายก็ เราก็ต้อง มีการ อันนี้ก่อนท้ายเราก็ต้องมีการ พิจารณาก่อนว่าเราชอบตัวไหนหรือว่าเราท้ายของเราเพราะว่า ไม่กลับไม่มีท้ายของเราก็ต้องกลับไม่มีท้ายบางคนบอกว่าไม่มีท้าย6หรือว่าไม่มีท้าย ไหนท้าย บางคนบอกว่าไม่มีท้าย6นะคะท้ายจะไม่มีท้าย6เนาะจะมีท้าย0ท้าย7ท้าย4ท้าย8ท้าย5ท้าย2นะคะท้าย9ก็ไม่มีนะคะ
อืม อืม
ค่ะแต่ ไม่แน่นะคะไม่แน่ งวดท้ายเลขท้ายเลขหน่วยมันก็เข้ามาหลายงวดแล้ว
จ้ะ
กลัวมันจะพลิกยังไงก็ไม่แน่แต่ตัววันนี้เราเอาไปโดดๆเลยเอาตัวมันไปเลย
จ้ะ มา ลุ้นกัน
ลุ้นกัน
เอาแดงเลยเหรอเขียนเลยเหรอเอาแดงเขียนเลยเหรอ
นะคะ เอาเขียนเลยเขียนเลยแดงเขียนเลย
หรือว่าเขียน อ่ะค่ะจะได้
วันที่ 16มีนานะคะมีคอนะคะ
อืม
นี่นะคะ16ปีคอนะคะ ตัวเด่นนะคะ9
9 8
8ตัวเด่นนะคะตัวรองนะคะ9 9เพราะว่า
อืม
เราต้องนับมันใกล้เคียงกันหวย
อ๋อ
มันเคยแบบนี้นะคะเคยที่เราสังเกตได้
จ้ะ
จะถูกทุกงวดนะแต่ว่าเราสังเกตได้ผิดแต้ม
ผิดแต้มเดียว
1แต้มเดียวทุกรอบแล้วก็เป๊ะ
ใช่ ใช่ ใช่
แต่เวลามันงวดมันเป๊ะเราก็ได้เยอะแต่มันผิด1แต้มนี้เราก็ได้น้อยเพราะว่ามันจะ
อือฮึ อือฮึ จ้ะ
ไม่ใช่ตัวเก่งของเราเนาะไม่ใช่ตัวตรงของเรานะคะค่ะแต่เราก็เลยมาเปลี่ยนอีกบางทีก็สลับซับซ้อนมาอีกก็เอาขอเป็นเอาตัวนี้กันอีกหน่อยเป็นตัวกันนะคะ
ค่ะ อืม
96เป็นตัวกันนะคะ
จ้ะ
ตัวนี้ก็คือตัวเด่น
เด่นอือฮึ
ตัวนี้เป็นตัวรองตัวนี้เป็นตัวกัน
จ้ะ
นี่นะคะนี่ก็คือ
เด่น
เด่น
จ้ะ
รอง
รอง
กัน
จ้ะ
นี่นะคะ แล้วก็ เน้นเฉพาะ3ตัวนี้นะคะ
นี่เลยสามตัวนี้
ค่ะก็ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องมีความฝันนะคะ
เน้น
เราก็จะมาดูว่าพรุ่งนี้เราจะฝันอะไรต่อ
ค่ะขอถามหน่อยแนวทางตัวนี้จะเป็น ข้างบนหรือข้างล่างอันนี้ถามได้ไหมคะ
แนวทางตัวนี้จะเป็นข้างบนนะคะส่วนล่างนะคะถ้าล่างนะคะล่างก็จะมีตัว
ถ้า จะ ข้างบน อืม
ตัวนี้นะคะ
อืม ค่ะ โอเค
ตัวนี้คือตัวล่างวันนี้ให้ทั้งล่างทั้งบนไปเลย
อืม จ้ะ โอ้
เอาทั้งล่างทั้งบนไปเลยวันนี้
ขนลุกแล้ว FC เอ้ยขนลุกสู้แล้วนะคะค่ะก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะย่าหนิงเนาะ เน้นๆเลยนะคะนี่
เน้นๆงวดนี้
จ้ะ
วันที่ 16นะคะ
นั่นแหละ วันที่ 16มีนานี้นะคะ
มีนานะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะ
ค่ะ
เราลุ้นตั้งแต่วันที่11เป็นต้นไปคือ 1วันที่11นี้
จ้ะ จ้ะ
เราก็จะ เอามาปล่อยให้
จ้ะ
เพื่อนเพื่อน FC นะคะไปฝันหรือว่าไป พิจารณาดูเนาะว่าชอบตัวไหนตรงกับความฝันตัวเองไหม
จ้ะ เนาะ
ตรงกับที่ตัวเองคำนวณไหม
จ้ะ
บางคนก็ตรงกับ อาจารย์ที่เราเคยเอาอาจารย์นู้นอาจารย์นี้หรือยังไงก็ตามแต่หรือว่าตรงกับใจเราชอบไหม
ใช่ ใช่ ใช่
นะคะเราก็จะได้มีโอกาสซื้อไว้แต่เนิ่นๆหน่อยนะคะเพราะว่าจ้อๆมันก็จะเหมือนว่าอั้นเนาะก็ต้องว่าเนิ่นๆหน่อยนะคะ
จ้ะ ใช่ จ้ะ
แล้วเราก็เลยมาปล่อยให้ตั้งแต่วันที่11 พรุ่งนี้ก็ 12 12เราก็จะมาลุ้นความฝันค่ะ
อืม อ
คนืเราถ้าขวัญเงินจะมา
ม
อย่างเวลาเราจะได้เงินไม่ใช่ว่าเงินยืมไม่ใช่ว่าเงินขายมันขายปออะไรก็ตามเคยเป็นไหมสาปานมันจะ
อือฮึ
ทอความฝันเหมือนตื่นมาอุ้ยฝันเป็นแต่ได้เงินเถอะเนาะฝันได้กินฝันได้ของ
จ้ะ อืม แม่น
แล้วเราก็ได้ขายสิ่งนั้นคือเราได้ขายยาง
จ้ะ อือฮึ
อย่างเราได้ขายยางนี่อุ้ยฝันนะยาหนิงไม่เหมือนคนอื่นถ้าเงินทอง่เงินจะฝัน
ใช
เสียเงินก็จะฝัน
ถูกต้อง
แล้ว เวลาย่าหนิงขายยางย่าหนิงจะฝันเลยเวลาเขาจะเอาเงินมาใช้นี่ก็ฝันอีกหรือว่า
อืม
บางคนนะเขาจะ ไปขายที่ใช่ไหมขายที่
อือฮึ
ได้เป็น 5-6 แสนเนาะแต่เขาก็ฝันนะเวลาจะได้รับเงิน
จ้ะ
มันจะเป็นทุกคน อันนี้เป็นทุกคนแล้วทีนี้เราซื้อหรือเราเอาหวยเลขไป
อือฮึ
เราก็จะทอความฝันถ้าบางคนนี่จะไม่ฝันเอาไปตัวถูกครั้งก่อนนั้น
อืม
มีเพื่อนคนหนึ่ง ถูก03เอาไปหมุนหัวไว้แต่บ่ฝัน อันนี้ก็คือยังไม่ได้ซื้อ
เหรอ ใช่ถ้าซื้อแล้วถ้านั้นแล้วมันก็จะฝันเนาะ
ประมาณนั้น ประมาณนั้น ถ้าเราอยากจะฝันเราก็ซื้อเสี่ยงไว้สักเล็กสักน้อยก่อน
ใช่ อือฮึ
แล้วเราก็ฝัน แต่บางคนแม่นมาก เอามาแค่เอามาไว้ที่บ้านก็ฝันเลย
จ้ะ
แต่อย่างปู่นาจาครั้งก่อนนะเอามาไว้ที่บ้านเลย ยังไม่ซื้อฝันแล้ว ก็เลยซื้ออีกตอนเช้า
อืม
ฝันอีก ซื้ออีก ฝันอีก ซื้ออีก มันเลยได้เยอะ เพราะว่าฝันทุกคืน
อืม
ตื่นเช้ามาก็ซื้อเพิ่ม
จ้ะ
ตื่นเช้ามาก็ซื้อเพิ่ม
มันก็เลยเยอะเนาะก็เลยได้ปิดหนี้เลยได้แบกเงินล้านเลย
ใช่ ใช่
<laughs>
แบกเงินล้านนะแบกก่อนแล้ว <laughs> อ่ะ
อืมนั่นแหละ งวดนี้ก็จะได้แบกอีก
สาธุเนาะ
นั่นแหละ
ขอสาธุนะคะ
โอเค แล้วเมื่อคืนได้ฝันอะไรไหมหลังจากที่ได้อันนี้มีแนวทางที่จะในความฝันไหม
ก็จะ มา ฝันเห็นพ่อ
เหรอ ฝันเห็นพ่อ
ฝันเห็นพ่อ พ่อที่เสียไปแล้ว
ค่ะ อ๋อ
พ่อนะเสียไปแล้ว
อืม
แล้วฝันเห็นพ่อ
แสดงว่าเพื่อนมาดูแล้วล่ะ
อ้าว
ค่ะโอเค
ก็ยังรออีกพรุ่งนี้
จ้ะรออีกพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวค่อยเล่าความฝันให้ฟังอีก
ใกล้ๆยิ่งฝันเด็ด ยิ่งฝันแม่นคือคืนที่จะออก
ใช่
คืนนั้นที่จะออกปุ๊บย่าหนิงฝันและย่าหนิงบอกว่าบอกเพื่อนๆมาอยู่ตรงนี้ 5-6 คน บอกเลยว่าถ้าไม่มีศูนย์ย่าหนิงไม่กินข้าว
จ้ะ
FC เลย
<laughs>
ไอ้เพื่อนๆเลยบอกว่าโอ๊ยต้องกินก่อนเดี๋ยวออกจะไม่ได้กินต้องกินก่อนขำกันแบบเราพูดหยอกกันนะ
เออ
พูดหยอกกันเล่นนะ
จ้ะ
กินทำของหวานอะไรกินกันนะพูดหยอกกันเล่นเหมือนว่าแหละ
อืม โอเคค่ะขอบคุณย่าหนิงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับรายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องย่าหนิงเปลี่ยนชื่อช่องยังคะ
ค่ะ ยังค่ะยังงวดหน้านะคะ
ย่าหนิงกกตูมนะคะค่ะโอเคค่ะ
งวดต่อไปอย่าลืมนะคะ มาติดตามความฝันย่าหนิงนะคะทุกวันนะคะ
จ้ะ
จะฝันยังไงนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้า
สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ